วัดแหลมเพิ่ม เดิมชื่อวัดแหลมเพิ่มศรัทธาธรรม ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลดอนดึง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี ปู่ย่าตายายชาวบ้านแหลมเพิ่ม ช่วยกันทนุบำรุงวัดนี้มาเป็นเวลากว่าร้อยปี แต่ยังไม่มีอุโบสถสำหรับทำสังฆกรรม การสร้างอุโบสถถวายพระภิกษุสงฆ์และผู้ใคร่ปฏิบัติธรรมได้ใช้สอย เป็นสิ่งที่พระบรมศาสดาทรงยกย่อง เพราะเป็นเครื่องบ่งชี้ว่า พระพุทธศาสนาจะปักหลักและเจริญรุ่งเรือง เป็นที่พึ่งของมนุษย์และเทวดา ทำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่พุทธศาสนิกชน แต่ด้วยวัดแหลมเพิ่มอยู่ห่างไกลความเจริญ ไม่มีปัจจัยก่อสร้างให้แล้วเสร็จในคราวเดียวกัน จึงใคร่ขอเชิญชวนสาธุชนคนใจบุญ ร่วมทำบุญกันคนละบาท สองบาท หรือตามกำลังศรัทธา การสร้างอุโบสถ วิหาร ศาลาการประเรียน แสดงว่าพระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองในอาณาบริเวณนั้น ผู้ที่ร่วมกันสร้างอุโบสถ แม้จะเป็นเพียงตะปูตัวเดียว หรือไม้แผ่นเดียว จะเกิดบุญกุศลมากมายเหลือขนานับ และบุญกุศลจะติดตัวตามไปทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ในชาตินี้ ผู้สร้างอุโบสถย่อมได้รับความปลื้มปีติสุข เมื่อทราบว่าพระสงฆ์ได้ใช้อุโบสถที่ตนสร้างถวาย ผู้ถวายย่อมได้สดับตับฟังพระธรรมเทศนา เพิ่มพูน ศีล สมาธิ ปัญญา ทำให้จิตใจสะอาด สว่าง สงบ ในชาติหน้า ผู้ถวายอุโบสถยังมีกิเลส เมื่อถึงแก่กรรมลง เขาย่อมไปเกิดในที่ดี มีความสะดวกสบาย เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งประเสริฐที่พึงพอใจ ท้ายที่สุดนี้ พระวัตถุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ลักขันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทวดาจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ สัทธาโสถีพระวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่าน สาธุ